สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาดูปราสาท Gripsholm นะครับทาง ใต้ของสต็อกโฮล์มนะนั่งรถมาประมาณ2 ชั่วโมงนะเนี่ย ก็เป็นสล็อตนะครับเดี๋ยวพามาดู ข้างใน วันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับทุกคนโอ้สวยมากเลย อายุประมาณ600 ปีนะครับปราสาทแห่งนี้ นะครับพาเข้า น่าจะเป็นนะ เกี่ยวกับกษัตริย์มาอยู่นะสมัยก่อนสวยมากเลยทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ต้นไม้ มีปืนเก่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูปืนเก่า นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในปราสาทนะครับทุกคน ปืนใหญ่โอ้โห สมัยก่อนนะครับ ข้างนอกปราสาทก็จะเป็น แม่น้ำนะ ข้างในสวยมากเลยโอ้โห เป็นไม้ครับ พระราชวัง เก่าแก่ ขึ้นไปเที่ยวข้างในได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะที่นี่ฟรี เป็นบ่อน้ำเก่าแก่ น่าจะเป็นบ่อน้ำโอ้นี่ เขาก็มีการโยนเหรียญลงข้างในนะ นี่ก็เป็น เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกข้างในยังไม่เข้านะครับเพราะว่า เหมือนจะมีคนเยอะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวข้างบน เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะทุกคน อินครับอินเรามาถูกแล้ว อ๋อเราต้องจ่ายค่าเข้า ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ ต้องเสียค่าเข้า งั้นเรายังไม่เข้านะเพราะเราต้องจ่ายค่าเข้า <laughs> เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆสล็อตก่อน โอ้ สวยนะ นี่ก็เป็นวิวนอกเมืองสวยๆทุกคน เดี๋ยวพาชมนอกดูรอบๆเมืองก่อน นี่ก็จะมีร้านอาหาร นอก มัน ตกบัวนะครับนี่นะครับบรรยากาศข้างนอกครับ